ชะชะชะ เล่นเอาชาวดอนเมืองคึกคักขึ้นมาทันทีนะครับก็กองทัพผู้สมัครที่ลงพื้นที่แข่งกับดวงอาทิตย์สักขนาดนี้อย่างงานนี้อี้แทนคุณขอมาตั้งหลักทักทายพี่น้องข้างวัดดอนเมืองไปเลย
ตัวน้องเป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อหุ่นหาง
เรียกว่าถ้าคนจะเดินทางออกจากดอนเมืองไปทำงานก็ต้องเจอกันทุกคน รถก็เคลื่อนไปได้เรื่อยๆนะครับตามปกติแต่ที่ไม่ปกติวันนี้ก็คือ โอ้ 안녕하세요 감사합니다 โอ้ อ้าวพี่แกอ้อมไปหลังรถทำไมครับนั่น สงสัยแกจะงงว่าอ๋อ นี่เขากำลังเปิดคอนเสิร์ตอะไรกันนะ โอ้
ตัวน้องเป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อหุ่น
มาที่ขวัญใจไม่ยกเอิงเอยกันบ้างกับพี่แซมยุรนันท์เอาอีกแล้วนะครับกับการลงพื้นที่ไปหาเด็กๆงานนี้ก็ไม่น้อยหน้าผู้สมัครคนอื่นและดูเฮียแซมนั้นจะเป็นที่รักของเด็กมากๆดูสิครับเข้ามารุมล้อมอย่างกับดาราเกาหลี
내가 웃고 싶을 때마다 넌 나를 울어버리게 만드니까 어느 것 하나도 나의 뜻대
ถึงขั้นครูต้องเป็นกาดกันเลยทีเดียวครับงานนี้พี่แซมเลยต้องมีปากมีเสียงแบบน่ารักอ่ะจัดระเบียบกับน้องๆสักหน่อยแล้วไม่งั้นหอประชุมโรงเรียนคงถล่มวันนี้แน่ๆครับ
น้องๆครับ เดี๋ยวพี่แซมลงไปให้ทีละแถวนะดีไหม ลงไปนั่งก่อนนะครับลงไปนั่งเดี๋ยวให้ทีละแถวเลยนะครับ
없게 하니까.
แต่น้องๆก็ยังรุมล้อมพี่แซมอยู่เหมือนเดิมงานนี้เป็นลมให้น้องๆแบกเลยดีไหมครับพี่
เพราะนั้น
ไม่กินเผ็ดจะไม่กินเผ็ด
ทุกอย่างไม่ได้เป็นสินค้าล็อกสเปคนะครับ น้ำมันก็เป็นน้ำมันที่ควบคุมความร้อนโดยผู้ผลิตนะครับทุกอย่างหามาได้เองโดยธรรมชาตินี่คือภูมิปัญญาไทยจริงๆนะ
ไม่กินผัดพริกผัดเผ็ดแกงไก่แกงเป็ดน้ำพริกตาแดง
มาที่พี่พุทธชาติกันบ้างงานนี้แกก็ยังมาหยุดชะงักอยู่กับของกินครับโดยเฉพาะของทอดๆน้ำมันเยอะๆอย่างทอดมันปลาที่ด้านดันตัวเองถวายตัวเป็นลูกศิษย์ร้านนี้ตั้งแต่เช้า
ชิมดูอ้าว อ้าว อ้าว
ชิมเนี่ย ชิมเองชิมเอง
อะไรอะไรอะไร อะไร
จะไม่อร่อยได้ยังไงล่ะครับมีทั้งครูสอนแถมเขาเตรียมไว้ขายหมดแล้วถ้าพี่ทอดไม่อร่อยแม่ค้าได้เอาตะหลิววิ่งไล่พี่แน่ๆครับ ดำรงฤทธิ์ยอดชลูด NBT News
ไม่กินผัดพริกผัดเผ็ดแกงไก่แกงเป็ดน้ำพริกตาแดงไม่กินพริกป่นพริกไทยเม็ดเล็ก
Focus